Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast พยัคฆ์ตัดพยัคฆ์กบฏผู้กองแค่บังหน้า เสือป้อมเดินเหนือเมฆ บีบเสือตู่เข้าตาจน สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งกระดานการเมืองไทย มองผิวเผินอาจเข้าใจผิดว่าเกมนี้เป็นชัยชนะของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ขจัดกบฏผู้กองที่เป็นเสี้ยนหนามตำใจออกจากพรรคพลังประชารัฐได้สำเร็จแต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น เพราะทั้งหลายทั้งปวงเป็นหมากที่ฝ่ายผู้กองวางไว้ทั้งหมด ถึงขั้นว่าข้อหาสร้างความขัดแย้งภายในพรรคเป็นเหตุให้ถูกขับออกจากพรรคนั้น ธรรมนัสเป็นผู้ยัดข้อหาให้ตัวเองด้วยซ้ำ โดยเชื่อว่าหากเสียงสสหายไป 20 เสียง รัฐบาลระส่ำระสายไปถึงขั้นยุบสภา และต้องมีการเลือกตั้งใหม่อย่างแน่นอนถือว่าเหนือความคาดหมายจากที่ทีมลุงตู่ที่ประเมินไว้ว่าหากไล่บี้ธรรมนัสจนกระดานเต็มที่เจ้าตัวคงลาออกไปพร้อมเลือดแท้ไม่กี่คน แต่นี่รวบรวมไพร่พลได้มากกว่า 20 สส ซึ่งส่งผลต่อเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรที่ขนาดยังไม่เกิดเรื่องก็ยังรักษาองค์ประชุมได้ยากจนเกิดเหตุการณ์สภาล่มบ่อยครั้งนำมาซึ่งสมญาสภาอับปางที่สื่อมวลชนประจำสภาประเคนให้เมื่อปีก่อนล่าสุดลือหนาหูถึงการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดชุมพรซึ่งบิ๊กป้อมทุบโต๊ะกลับลำส่งผู้สมัครลงแข่งกับพรรคประชาธิปัตย์พร้อมจัดกระสุนลงไปในพื้นที่หวังปักธงที่เมืองชุมพรเสริมบารมีให้ตัวเองแต่ต้องพ่ายแพ้อย่างหลุดลุ่ยแล้วมารู้ทีหลังว่าบิ๊กตู่ก็ส่งสรรพกำลังทั้งคนและกระสุนลงไปเช่นกันแต่ไปหนุนกับฝ่ายตรงข้ามทำเอาพี่น้องแตกคอกันใหญ่โตเมื่อความขุ่นเคืองกันเองในพี่น้องบูรพาพยัคฆ์ผสมโรงกับธรรมนัสก็เลยแตกเป็นเรื่องใหญ่และสถานการณ์ต่างๆไม่ได้ทำให้บิ๊กตู่อยู่ในจุดที่ได้เปรียบเพราะที่ผ่านมาพึ่งพาฐานการเมืองจากบารมีบิ๊กป้อมมาตลอดทำไปทำมาดราม่าการเมืองหนนี้ประเด็นกบฏธรรมนัสอาจเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งแต่ลึกๆแล้วกลายเป็นศึกพยัคฆ์ตัดพยัคฆ์ที่พี่ป้อมน้องตู่กำลังรบกันเองโดยที่พยัคฆ์ป้อมเปิดฉากเดินหมากอย่างแยบยลขณะที่พยัคฆ์ตู่เข้าตาจนตกที่นั่งลำบากมีรายงานข่าวว่าลุงตู่ที่หน้าตาเคร่งเครียดนับแต่มีเรื่องตัดสินใจเดินทางเข้าหารือกับลุงป้อมที่มูลนิธิป่ารอยต่อเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งก็ไม่รู้ว่าสองพี่น้องคุยอะไรกันและคุยจบหรือไม่แต่ถ้าจะให้ฟันธงก็บอกว่าทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะถ้าคุยรู้เรื่องสถานการณ์คงไม่เดินมาถึงจุดนี้ กระนั้นหลายคนมองว่าถึงอย่างไรพี่น้องสามปอยังไม่แตกหักแต่แบ่งกันเล่นคนละบทเมื่อรู้ว่ากุ้งหอยปูปลาอยู่ในข้องเดียวกันไม่ได้ก็แยกข้องแต่ทั้งหมดยังอยู่ในบ่อเดียวกันน้ำเดียวกันอย่างไรก็ดีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ที่ว่าเมื่อน้ำแยกสายไผ่แยกกอกันไปอย่างนี้ถึงเวลาเลือกตั้งครั้งใหม่จะเอาอะไรไปสู้กับค่ายเพื่อไทยก้าวไกลกวนลุงป้อมกับผู้กองจะเอาอะไรเป็นจุดขายไปสู้เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าซื้อขายไม่ได้จะให้ผู้กองชูลุงตู่เป็นนายกอีกรอบคงไม่ใช่ส่วนทีมลุงตู่ลุงป๊อกที่เคยปล่อยให้ลุงป้อมทำงานการเมืองให้จะจัดทัพจัดกระบวนท่าไปรักษาอำนาจอย่างไรแต่ที่แน่ๆเชื่อว่าคนที่กำลังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยังมีความสุขในเวลานี้ก็คือทักษิณชินวัตรขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ